มีควันมา ในกล้องนะอันนี้เขาไปจับได้ในกล้องอุ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ยคุณเดนิสโอ้สุดยอด อุ้ย อุ้ย อุ้ยไกลจัด แต่อุ้ย
Allahu Akbar.
อุ้ย
La ilaha illallah.
คุณเดนิสเขาได้เล่าถึงความน่ากลัวและสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ คือเขาบอกว่าเคยมาที่บ้านหลังนี้หลายครั้งแล้ว และเหตุการณ์แปลกๆ มักจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ยอมจบสิ้น เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันรายงานว่าได้ยินเสียงดังประหลาดที่น่าขนลุกออกมาจากบ้านหลังนี้อีกครั้ง ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องกลับมา ทันทีที่เขากลับเข้ามาในบ้าน เขาพบว่าสิ่งของทุกอย่างถูกรื้อค้นจนกระจัดกระจายไปทั่ว ทั้งที่ไม่มีใครเข้ามาอยู่ สถานที่นี้มีความน่ากลัวตรงที่ พลังงานบางอย่างยังคงวนเวียนอยู่ และคอยสร้างเสียงรบกวน รวมถึงเคลื่อนย้ายข้าวของเองได้ แม้ว่าเขาจะพยายามเข้ามาตรวจสอบหลายครั้งแล้วก็ตาม
ข้ามไปรัสเซียเลยครับเพื่อนๆ <laughs> หนึ่งเอาแล้วตามสไตล์ ตันแล้ว
ในขณะที่สำรวจอย่างละเอียด คุณเดนิสสังเกตเห็นความผิดปกติบริเวณผืนบ้าน เมื่อพบว่ามีไม้กระดานแผ่นหนึ่งขยับขึ้นลงราวกับมีอะไรบางอย่างอยู่ใต้ถุนบ้าน
เอ ไอเสลดขึ้นคอ
เขาจึงไม่รอช้าที่จะเปิดมันออกเพื่อพิสูจน์ความลับที่ซ่อนอยู่ด้านล่าง จากนั้นเขาได้ตัดสินใจมุดลงไปใต้ถุนบ้านที่ทั้งแคบและมืดมิด เพื่อทำการติดตั้งกล้องวงจรปิด และวางเครื่อง อี เอ็ม เอฟ สำหรับตรวจจับคลื่นเสียงวิญญาณ โดยหวังจะบันทึกหลักฐานของสิ่งลี้ลับที่แฝงตัวอยู่ในมุมมืดแห่งนี้ให้ได้แบบจะแจ้งที่สุด
Ни хрена себе.
Охренеть.
เอาไม้งัดพื้น บ้านเขาชอบ เอ่อชอบมี ห้องใต้หลังคาแล้วใกล้ใต้ถุนที่เป็นแบบเนี้ยเนาะ ที่สามารถเปิดออกไปได้ บ้านต่างประเทศก็ชอบมีเงี้ยเนาะ คล้ายๆหลุมหลบภัยเลย เอากับดักวิญญาณไปนี่ นี่คือกับดักจับวิญญาณนะเครื่องจับวิญญาณนะไอ้เครื่องเนี้ย สวัสดีครับคุณเจนสวัสดีครับ
Так.
กล้องกล้อง ปิดกล้อง โอเคพร้อม ไม่เห็นอะไรเลย อืมใต้ถุนเตี้ยจัด ผีไม่อยู่บนบ้านปะ สวัสดีครับพี่ดน
หลังจากวางเครื่องมือ อี จี เอฟ ไว้ใต้ถุน คุณเดนิสระบุว่าเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ที่คล้ายกับมีผีเด็กกำลังวิ่งเล่นอยู่รอบๆตัวเขา
เฮ้ยมีผีเด็กเหรอ
หลังจากความเงียบปกคลุมได้ไม่นาน กล้องที่คุณเดนิสติดตั้งไว้ในบริเวณใต้ถุนบ้าน ก็จับภาพความผิดปกติบางอย่างได้
Такое ощущение, как будто здесь бегает призрак
ผีเด็กวิ่ง เล่น
маленького ребенка.
กลางวันเหรอ เฮ้ยควันเฮ้ยมีควันเฮ้ย มีควันมา ในกล้องนะอันนี้เขาไปจับได้ในกล้องเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยคุณเดนิสโอ้สุดยอด แคทเปอร์ เฮ้ยแต่แกไม่เห็นนะแกแก แกไม่ได้เห็นผมคิดผมคิดว่าเขาน่าจะดูจากย้อนหลังอะแต่ตอนนี้เราเราไม่ได้เห็น react เขาหรอกว่าเขาเจอผีอะ แต่เขาอยากแค่รู้สึกผมอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างนะ
ความน่าสะพรึงกลัวหลังจากที่กล้องที่ติดตั้งจับภาพเงาสีขาวคล้ายวิญญาณเด็กขึ้น ไม่นานกล้องก็จับภาพบางอย่างได้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าเงานั้นจะปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ราวกับต้องการให้คุณเดนิสรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างสิงสถิตอยู่ที่บ้านหลังนี้
แกไม่เห็นนะ กลางวันเลยวิผมเพิ่งสังเกตแล้วเนี่ยว่ามันเป็นตอนกลางวัน
Еще раз.
เหมือนเขาจะสัมผัสแล้วได้ อันนี้มันซาว
Уже дважды.
มันซาวจากของผมเองป่ะวะ วิ หุยหุย ไม่เคยเจอว่ะแบบเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนมันทำกล้องมันทำตรงนี้ขยับด้วยว่ะ มันออกมาจากอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ย โหดว่ะมันออกมาจากผนังนะเมื่อกี้
Еще раз.
อุ้ยอุ้ยออกมาจากเสาอีก ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โห
Уже три раза.
สามครั้งเหมือนเขาสัมผัสได้ว่ารู้สึกว่ามันเหมือนมี มีอะไรอยู่ข้างล่างแน่เลยอะผมก็ไม่รู้ว่าเขาสัมผัสได้ยังไงนะ แต่เขาบอกมันอยู่มันอยู่เมื่อกี้สามครั้งอะไรเขาไม่รู้
ควันสีขาวลอยเด่นชัดขึ้นมากลางอากาศ มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับเงาของเด็กตัวเล็กๆ กำลังเคลื่อนไหวอยู่ สอดคล้องกับความรู้สึกของคุณเดนนิสที่สัมผัสได้ว่ามีวิญญาณเด็กวนเวียนอยู่ใกล้ๆ ซึ่งกลุ่มควันลึกลับนี้เปรียบเสมือนการตอบรับจากโลกวิญญาณ ที่พยายามสื่อสารกับเขาในมุมมืดของบ้านหลังนี้ แม้ความพยายามในการสื่อสารผ่านเครื่องมือกับดักในห้องใต้ดิน ถูกกระตุ้นถึงบางสิ่งที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ก็เป็นหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่ตาเห็น คุณเดนนิสจึงตัดสินใจยุติการสำรวจลงชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย ทิ้งไว้เพียงปริศนาของเงาลึกลับที่ยังไม่ถูกคลี่คลาย พร้อมคำสัญญาว่า หากกล้องวงจรปิดจับภาพความผิดปกติใดได้อีก เขาจะกลับมาเผชิญหน้ากับความเร้นลับนี้ใหม่อย่างแน่นอน
อือหือ เฮ้ยดีว่ะ พี่คลายหน่อยเว้ย อือหือ เมื่อกี้อินโดทำผมตึง จริงๆแล้ว ชาวบ้านอะ ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเมื่อเมื่อตอนที่เขาเล่าเมื่อกี้เนี่ยชาวบ้านเขาได้ยินเสียงแบบมีคนเหมือนมีคนอยู่ในบ้านหลังนี้อะแต่ไม่รู้การเสียชีวิตในบ้านหลังนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ คุณนิดบอกว่าสัมผัสได้จากวิญญาณเด็กเขาเขาเคยมาที่นี่แล้ว และเด็กเขาจะมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเขาเขาเห็นคลิปเนี้ยที่มันเป็นแบบเห็นเป็นผีอย่างเงี้ยเฮ้ยที่ผมว่าเขามาอีก ทุกคนให้ให้กระโหลกมาได้เลยนะ ผมลืมบอก น่ากลัวมาก ผมไม่เคยเห็นผีแบบนี้ ยังไงต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เหมือนเคยเลย แต่แปลกใหม่กับการดูครับ กับการได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าผีของรัสเซียครับ นี่ เฮ้ย ผมชอบ ผมชอบ ดูแล้วมันตื่นตาดีว่ะ ไม่เคยเห็น ดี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  เออพี่เมื่อสักพี่สายสายสายลมบอกว่าผีต่างต่างประเทศน่ากลัว แต่ของไทยน่าสงสารใช่ไหมครับ ใช่ ของต่างประเทศรู้รู้รู้สึกเหมือนว่า แกจะแบบเป็นผีที่แบบว่าใครมาแบบเหมือนเขาจะอาฆาตอ่ะ ผีต่างประเทศอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นการอาฆาต เป็นปีศาจที่มาจับผีที่เคยอยู่ในบ้านอ่ะ ที่ผมดูจากพวกเขาแล้วนะ ผีคนในบ้านเสียชีวิต แล้วมันก็จะมีปีศาจเข้ามาจับผีไอ้ตัวนั้นอ่ะมาอยู่ด้วยกันภายในบ้าน ประมาณนั้นเว้ยต่างประเทศอ่ะ เอาเรื่องผมให้ไปดิห้ากะโหลกเลยฮะ
พี่ชายขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปสำรวจเส้นทางสายหนึ่งที่ตัดผ่านกลางป่าในช่วงเวลาเกือบห้าทุ่ม โดยเป้าหมายคือเส้นทางที่มุ่งหน้าไปสู่ชายหาด แม้ว่าก่อนหน้านี้จะได้รับคำเตือนจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าเส้นทางนั้นอันตราย แฉะ และมีประวัติความลี้ลับ แต่พี่ชายก็ตัดสินใจลองดี
ฉีดวัคซีนเหรอครับ
และเดินหน้าต่อท่ามกลางความมืด
กลัวเข็มอะ
บรรยากาศเริ่มกดดัน สองข้างทางรกชัด พี่ชายเริ่มได้กลิ่น ดอกไม้ โชยมาเตะจมูก ซึ่งตามความเชื่อถือเป็นสัญญาณของการมีสิ่งลี้ลับอยู่ใกล้ๆ ในขณะที่ขี่รถอยู่ พี่ชายเหลือบไปเห็นเงาดำตะคุ่ม คล้ายร่างคนโผล่ออกมา
ตรงไหนคือสีดำ
และหายวับเข้าไปในพงหญ้าข้างทางอย่างรวดเร็วทำให้พี่ชายต้องหยุดรถด้วยความตกใจ และสงสัยว่าสิ่งนั้นคืออะไร
Oke. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri.
โอ้ดังดังดัง ดัง
Bisa dilihat ini baru sudah jam sepuluh lewat empat puluh tiga ya teman-teman. Semoga nggak ada apa-apa sih.
โอ้ภาพชัดดีจังเลยเว้ย
Bismillahirrahmanirrahim. Ada bau kembang loh. Ada bau kembang.
สวัสดีครับพี่ต้องรอสวัสดีครับพี่
Allahu Akbar.
มาแล้ว
Apa sana itu? Apa sana ya?
ทุกคนเปิดคุณภาพความชัดได้สูงสุดเลยนะครับผม
Kelihatan nggak?
หนึ่งพันแปดสิบ
Bismillahirrahmanirrahim.
โอ้ชัดมาก
Mana ya?
มีตัวอะไรเดินแล้วเมื่อกี้นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยินเหรอ
A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. La ilaha illallah.
ตั้งค่าตั้งค่าความชัดได้เลยนะครับทุกคน อย่าลืมนะในโทรศัพท์ ลืมบอกทุกครั้งเลย ลืมบอก
Allahu Akbar.
หุยหุยหุย แต่ไอที่แตกๆนี่คือจากกล้องโอ้ ฮะ ตามเหรอ อุ้ยหายไปแล้ว อุ้ยในป่าอุ้ยมัน เฮ้ยมันป่าทึบมากเลยเนี่ย เอาเอาเอา ก็ถือว่าทึบอยู่นะป่าแบบก็ ไม่น่าจะหนีเร็วอ่ะอุ้ยมีเสียงร้องไห้ อุ้ยอุ้ย
จู่ๆก็ปรากฏร่างหนึ่งในชุดสีแดงสดเดินเฉียดผ่านไปอย่างรวดเร็วแล้วอันตรธานหายไปในความมืดมิดอย่างไร้ร่องรอย พี่ชายพยายามเร่งตามไปค้นหาแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าที่ไร้ซึ่งเงาของสิ่งมีชีวิต เสียงฝีเท้าลึกลับเริ่มกึกก้องรอบตัวราวกับจะย้ำเตือนว่าเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวที่อยู่ในป่าแห่งนี้และดวงตาแดงฉานที่ปรากฏขึ้นก็ยิ่งตอกย้ำถึงการมีอยู่ของสิ่งที่มองไม่เห็น พี่ชายก้าวเดินช้าๆสู่ความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุด จู่ๆสายตาพลันสะดุดกับร่างสูงโปร่งในชุดแดงยืนสงบนิ่งอยู่เบื้องหน้าห่างออกไปไม่กี่เมตรพร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักที่แหลมเล็กและชวนขนลุก สัญชาตญาณบอกให้หนีเขากลับหลังหันพุ่งทะยานสุดแรงเกิด
อยู่ตรงนี้
วิ่งไม่คิดชีวิตเพื่อเอาตัวรอดจากสิ่งเร้นลับที่เฝ้ารออยู่กลางป่านับตั้งแต่วินาทีแรกที่ย่างกรายเข้ามา
อุ้ย เละเละโอ้โหต้นไม้ นู่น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  ก็ตามหาเขาเองเนี่ย ก็ตามหาเขาเองเนี่ย
พี่ชายก็มาถึงจุดที่ความมืดมิดกลืนกินทุกสิ่ง หัวใจเต้นรัวราวกับกลองศึก เมื่อสายตาปะทะเข้ากับร่างที่ยืนตระหง่านอยู่กลางดงกล้วย
<laughs>
ร่างนั้นสวมชุดสีแดงฉานตัดกับความมืดมิดของป่า และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ ร่างนั้นกำลังจ้องมองตรงมาที่เขา ด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ไร้อารมณ์ แต่กลับเย็นยะเยือกจนขนลุกไปทั้งตัว
ป่ากล้วยเว้ยเฮ้ยอินโดนีเซียมีกล้วยด้วยวะเจอแล้วเจอแล้วเอ้ายังยืนอยู่นั่นนะเอาแล้วผีตาที่เหรอโอ้โหว้าวตัวเดิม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 เฮียนเฮียนผมว่ามันน่าถ้าเกิดว่าเป็นผีนะก็คือแบบเฝ้าอยู่แถวๆเนี้ยไม่ยอมไปไหนเพราะว่าโดนสะกดไว้จากจางคง
Bismillah. Eh, apa itu? Hah?
อะไร
Apa itu?
ผีอยู่ตรงนู้นผีอยู่ตรงนู้น
Lah.
หายไปแล้ว
และจุดที่ทำให้ค่ำคืนนี้ทวีความน่ากลัวจนสุดขีด เขาตัดสินใจทำสิ่งที่พิสดารตามคำบอกเล่าโบราณ เพื่อเอาชีวิตรอด
เออ
นั่นคือ ก้มรอดใต้หว่างขาตัวเอง
เฮ้ย
วินาทีที่ศีรษะมุดผ่าน เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่พาดผ่านลำคอ และเมื่อเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง ภาพตรงหน้าทำให้เลือดในกายของเขาแข็งตัว
Dari mana suaranya itu? Hah?
ลอดใต้วังขาเฮ้ยใครก๊อปใครวะตำนานเนี้ยเอ้ยความเชื่อเนี้ยลอดใต้วังขาอินโดก็มีวะผมก็เพิ่งรู้เลยเนี่ย
Coba kita lihat kalau
เนี่ยเพิ่งรู้เหมือนกัน
Tak ada, tak ada apa-apa sih. Nggak ada.
อ่ะไม่เจอ
Terus dari mana suaranya?
เสียงมาจากไหนครับว่า
Coba sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim.
อื้อหือเห็นแล้วยืนใกล้ๆเลยเหรอ อุ้ย อุ้ย อุ้ยใกล้จัด แล้วอุ้ย อุ้ย
Allahu Akbar. La ilaha illallah.
อื้อหือเสียง โอ้โห หายไปแล้ว นู่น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  โอ้โห เรียนแบบไทย ผมว่า ความเชื่อวัฒนธรรมคล้ายๆกันผมว่านะ
ร่างสูงโปร่งในชุดสีแดงฉาน ยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้าห่างออกไปไม่ถึงก้าว ชุดผ้าที่ดูเก่าคร่ำครา สียิ่งเด่นชัดตัดกับความมืดมิดรอบข้าง ใบหน้าที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงามืด แต่ดวงตาคู่นั้นมันจ้องมองมายังเขายังไม่คลาดสายตา ราวกับกำลังรอคอยการมาถึงของเขาอยู่แล้ว พี่ชายอยู่ในอาการตื่นตระหนก และสรุปว่าสถานที่นี้มีเจ้าที่แรงจริงๆ พี่ชายเชื่อว่าสิ่งที่เจอคือการเตือนจากจิตวิญญาณ หรือสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าจิน ว่าไม่ควรเข้ามารบกวนในยามวิกาล
อืมจริงจริง
คลิปจบลงด้วยการที่พี่ชายพยายามเร่งเครื่องออกจากป่า โดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกต่อไป
อ๋อจริงใช่ใช่ใช่อินโดนีเซียมีคนขอเยอะมากครับ มีคนขอค่อนข้างเยอะ ว่าอยากดูของอินโดนีเซียอะไรเงี้ย ดีครับจัดมาก็ ยิน เขาก็จะเรียกยินกันนะครับแบบเนี้ยแต่ทำไมมันแต่ผมคิดว่ามันเหมือนกุนตีลานัดมากเลยนะ ขอกระโหลกมาเลยครับทุกคนจัดกระโหลกมาให้กับอินโดนีเซียท่านนี้หน่อยผมไม่รู้จักชื่อแต่เรียกเขาแทนว่า พี่ชาย <laughs> พรุ่งนี้ค่อยมีพี่สุดหล่อพรุ่งนี้เดี๋ยวจะดูพี่สุดหล่อมาเดี๋ยวไม่ยังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะดูพี่สุดหล่อมาให้โอ้โหเดินกันแดงแป๊ดอย่างนี้เลย ใส่ชุดสีแดงเว้ยเฮ้ยปกติจะเห็นจะใส่ชุดสีขาวนี่แหละครับผมอินโดนีเซียครับเพื่อนเส้นทางผีดุเส้นทางนี้เอาไปครับคลิปนี้ผมให้ห้ากะโหลก